สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเทรดตามซิ่งวิ่งตามโครงสร้างนะฮะอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็มีการประกาศ Non-Farm นะครับผมแล้วก็ราคาก็ขึ้นมาสวยๆเลยโอ้โหดูนะฮะดูราคาตรงนี้เห็นไหมว่ามันลงมาเป็น1นะครับ2นะครับ3 4แล้วก็ลงมา5ตรงนี้นะครับที่ผมวิเคราะห์ไว้ตลอดนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับจบ5นะครับราคาปรับตัวขึ้นมานะครับมีการ confirm ขึ้นไปนะครับผมจากตรงนี้เลยที่ตรงนี้นะครับผมก็ตัว SLTP นะครับผมตกประมาณ 8.5 pip นะฮะประมาณ 8.5 pip นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ราคาก็ขึ้นมาสวยๆเลย นะฮะเป็นตรงจุดนี้นะครับผมที่ราคามีการปรับตัวขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ครับราคาก็ขึ้นมาประมาณ3ก็กว่าแล้วนะครับ3ก็กว่านะครับผมจากจุดเข้าถ้าตามแผนนะครับก็จะสามารถปิดได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ TP ถัดมานะครับผมถ้าเป็นไม้กาวนะก็จะเป็น TP ข้างบนเลยนะครับก็คือประมาณ 6.16 RR นั่นเองนะครับผมเป็นการเทรดนะ confirm ในจุดนี้นะฮะเป็นไม้ที่ภูมิใจมากมายนะครับผม แล้วก็ราคาก็ขึ้นมาสวยๆเลยนะฮะ โอเคอันนี้ก็เป็นทองคำนะครับผมที่ มีสัญญาณการเทรดก่อนหน้านี้นะฮะจากนี้ไปนะครับผมก็จะมีตัว WTI นะครับ WTI ก็เช่นเดียวกันนะครับผมราคามีการปรับตัวขึ้นมาณตอนนี้ล่าสุดครับผม จะมีตรงจุดนี้ตามที่น่าสนใจในการที่จะเข้าเทรด buy ขึ้นไปนะครับผมเป็นจุดที่มี Rally Base Rally นะครับที่ตรงนี้นั่นเองและอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในราคาของ extension อีกกันอีกทีนะครับผมว่า จะเข้าเทรดได้ที่ไหนนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะเข้าเทรดได้โซนล่างนะครับผมต้องบอกว่า Rally Base Rally เนี่ยเป็นโซนที่มีแรงซื้อแรงขายมากที่สุดนะครับผมเพราะว่าเป็นโซนที่รายใหญ่เขาเติมของนั่นเองนะครับผมก็จะมี แรงซื้อแรงขายนะมากกว่าโซน Drop Base Rally นะครับณตรงนี้ครับต่อมาครับผมตัว EU นะครับ EU ก็ราคาปรับตัวพุ่งขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับจากข่าว Non-Farm นะฮะณตรงนี้ครับผมภาพใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นนี่นะเป็น1นะครับผม2 3 4แล้วก็กำลังจะขึ้นมา5นะฮะณตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวหาโอกาสนะครับในการที่จะเติม ขา buy นะฮะโอเคประมาณนี้ต่อมาครับมาดูที่4ชั่วโมง4ชั่วโมงครับผมก็จะเป็น นี่นะครับอันนี้ก็เป็น4นะครับกำลังจะขึ้นมา5นะครับโดยที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับก็เป็น corrective ประเภทหนึ่ง นะฮะแล้วก็ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมานะฮะ พอราคามีการปรับตัวขึ้นมาปุ๊บนะครับผมตรงนี้ก็จะกลายเป็น1นะครับ มา2นะครับแล้วก็3 4 5ต่อไป นะครับ ถ้ามันจะขึ้นมานะครับผมนะตรงนี้เราก็ไปดูที่ 1 ชั่วโมงนะครับผมเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะไม่มีโซนเลย ก็จะมีแค่โซนเดียวนะครับโซนนี้นะครับเกิดจากข่าวไม่ปลอดภัยในการที่จะเข้าเทรด นะฮะมีโซนที่โซนเดียวโซนเนี่ยผมจะไม่ได้เทรดนะครับผมโซนที่เกิดจากข่าว ในคู่เงินนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทองคำหรือดัชนีนะครับก็สามารถเข้าเทรดได้ปกติต่อมาครับผมมาดูที่ 15 นาที 15 นาทีก็จะมีที่โซนนี้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าเข้าเทรดได้ไหมจากโมเมนตัม โมเมนตัมบอกว่าไม่สามารถที่จะซื้อขึ้นไปต่อได้นะเพราะว่ามี super over นั่นเองนะครับผมหรือว่า มีการทำ overbought นะครับที่รุนแรงมากๆโอเคประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัว EURUSD นะตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอโครงสร้างราคานิดหนึ่ง AUDUSD นะครับผมก็เช่นเดียวกันนะครับภูมิใจมากนะครับผมก็ราคาก็มีการปรับตัวลงมา 5 คลื่นนะครับขึ้นไปเป็น 1 หรือ A นะครับผมลงมาเป็น 2 หรือ B ทำไมต้อง 1 หรือ A ด้วยนะเพราะตรงเนี้ยส่วนใหญ่แล้วนะเราจะไม่ค่อยรู้นะว่าตรงนี้เป็น 1 นะครับผมหรือว่า A นะครับแล้วก็ราคาก็ลงมา 2 หรือ B นะครับเข้าเทรดที่ตรงไหนนะครับผมก็คือจุดนี้นะครับตี Fibo ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวตีลงไปนะตีจากจุดนี้ได้เลยนะ แล้วก็ตรงจุดนี้นะฮะ ตีขึ้นไปก็ได้เป็น 100% นะครับที่จุดนี้พอดีพอดีนะครับผม TPSL ตกประมาณ 300 จุดหรือว่า 30 pip ก็จะเห็นได้ว่าได้ปลายไส้เลยนะครับผมแล้วก็ราคาก็ขึ้นมานะครับตอนนี้ RR ตกประมาณ 2 กว่าๆแล้วนะประมาณ 2.68 เราเทรด Elliott Wave นะครับผมเราจะไม่ได้ run RR แค่ 1 เท่านะครับอาจจะ run RR ไปได้ถึง 7-8 เท่านะฮะถัดมาครับผมมาดูกันต่อนะครับในคู่ของ UCAD UCAD ยังรออยู่นะครับ ต่อมาครับ EA EN นะขอไป EN นะฮะก็จะเป็นจุดนี้แต่ว่าราคาก็มาทดสอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ เช่นเดียวกันครับผมอันนี้ก็จะเป็น 1 นะครับ2นะครับ3 4 แล้วก็ขึ้นมา 5 ที่ตรงนี้แล้วก็ราคาก็ลงมาทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือตรงนี้นั่นเองที่เป็น QM ราคาปรับตัวขึ้นไปนะครับลงมานะครับที่ประมาณ 61.8% นะฮะตี Fibo ขึ้นไปตรงนี้นะฮะ เข้ามาทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม 61.8% ตัวนี้เป๊ะๆเลยแล้วก็ปรับตัวขึ้นไป TP สวยๆนะครับผมตัวนี้ อาจจะมี fast return นิดหนึ่งนะครับตัวนี้โอเคต่อมาครับผมมาดูกันต่อนะ ECAD ราคากำลังจะปรับตัวขึ้นมาเช่นเดียวกัน ก็จะเห็นได้ว่า Non-Farm นะผมทำให้แต่ละคู่แต่ละคู่นะครับตอนนี้ก็ยังรอโครงสร้างของมันอยู่เป็น 3 4 นะครับผมแล้วก็กำลังจะขึ้นมา 5 เช่นเดียวกันนะครับนะตรงนี้ครับผมของ ECAD ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นของ Day นะครับผมรอให้ราคานี่นะครับ เป็นโซน Day นะครับ ที่ตรงนี้แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะรอให้นี่เป็นโซนของ day นะครับโดยที่ตรงนี้ครับผมราคามันปรับตัวลงมาเป็น5คลื่นนะครับ5คลื่นเนี่ยนะครับก็นับนะครับ1 2นะครับ3 4 5คลื่นนะครับ พอได้5คลื่นตรงนี้แล้วนะของ day นะครับผมราคานะก็ปรับตัวขึ้นมาต่อนะครับผมเป็น A B C นะครับเป็น A นะครับเป็น B เป็น C แค่ท่อง A B C ก็จะสามารถเข้าเทรดได้แล้ว นะง่ายไหม โอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็น A B แล้วก็ C ขึ้นมานะครับพอนี้เป็น A B C นะฮะปรับตัว กลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้เป็น A B C โอเคอันนี้เป็น triangle นะครับเป็นรูปแบบของตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่า triangle นะครับราคามีการปรับตัวขึ้นมานะตรงนี้ล่าสุดนะครับผมตอนที่ราคาปรับตัวขึ้นมานะครับก็จะ ครบ5คลื่นเรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่ตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราให้ราคาครับเดี๋ยวขออนุญาตนับคลื่น5นิดหนึ่งนะครับผมครบแล้วนะฮะ5คลื่นในคลื่น5นะครับผมนะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าเทรดนะฮะโดยการที่ยังไงครับผมอย่างแรกเลยก็เดี๋ยวจะรอให้ราคามันมีการปรับตัวอันนี้ก็จะเป็นคลื่นหนึ่งนะที่เป็น1 2 3 4 5นับใน1นาที นับมัน1นาทีเลยนะฮะ <laughs> เนี่ย5นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมถ้าราคานะครับผมมีการปรับตัว ลงมา เบรกขึ้น ตรงนี้นะครับผม คลื่น4นะครับก็เบรกเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้ ก็จะสามารถเข้าเทรดได้นะครับผมโดยการที่รอให้ราคากลับตัวขึ้นไปนะครับ พอราคากลับตัวขึ้นมานะครับผมก็จะมีจุดนี้นะครับในการที่เข้าเทรดนะโอ้ได้จุดเข้าเทรดพอดีเลย นะฮะ ก็จะเป็นจุดนี้เดี๋ยวตีพี่โบนะครับจุดนี้เลยเดี๋ยวเอาแม่เหล็กขึ้นมานิดนึงนะเพราะมันต้องใช้แม่เหล็กนะเพราะว่า ถ้าไม่ใช้แม่เหล็กนะครับ คือบางทีเราจะตีคาดเคลื่อนได้ล่าสุดนะครับผมถ้าจะขึ้นไปนะผมก็จะมีที่จุดนี้นะสามารถ pending ไว้ได้เลย นะครับสามารถ pending ไว้ได้เลย TPSL นะครับตกประมาณ30 pip นะครับผมหรือว่า300จุดนั่นเองนะประมาณนี้โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัว eCAD นะฮะตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นจุดนำที่จะ pending นะครับผมไว้สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับวีคหน้านะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวมาทำกำไรพร้อมกันนะครับผมกับ Elliott Wave สำหรับวันนี้ก็ผมซิ่งBravoทำให้เทรดได้เป็นเรื่องง่ายและสนุกสวัสดีครับ